ราชบัลลังก์ ควรเป็นของเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ ไม่ใช่ราชสกุลมหิดล วันนี้จะขออธิบายสถานะของเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ เพราะมีข่าวลือทำนองว่า ราชบัลลังก์ ควรเป็นของเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ ไม่ใช่ราชสกุลมหิดล เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ เป็นพระราชโอรส ของในหลวงรัชกาลที่ห้า แต่พระมารดาเป็นพระมเหสี ชั้นลูกหลวงตำแหน่งพระนางเจ้าพระราชเทวี หรือที่พูดกันแบบชาวบ้านก็ได้ว่า ไม่ได้ทรงเป็นพระมเหสีเอก เมื่อในรัชกาลที่หกของราช เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ คือผู้มีอาวุโสสูงสุด ในจำนวนพี่น้อง โดยมีพระชนพรรษาน้อยกว่าหนึ่งปี แถมดำรงตำแหน่งหน้าที่การงานสำคัญ และทรงมีปรีชาสามารถมากเป็นที่ประจักษ์ เมื่อในหลวงรัชกาลที่หกสวรรคต ทรงเขียนพินัยกรรมเอาไว้ว่า ถ้าได้ลูกสาว ให้เจ้าฟ้าประชาธิปก น้องชายร่วมพระมารดาเป็นพระเจ้าอยู่หัว แต่เจ้าฟ้าประชาธิปก ทรงมีพระชนพรรษาน้อยกว่ามาก รวมทั้งทรงมีความรู้ และมีประสบการณ์ ในการทำราชการน้อยกว่าเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ ทำให้เจ้าฟ้าประชาธิปกปากยกพระราชบัลลังก์ ถวายให้กับเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ ที่พระบรมวงศานุวงศ์ และขุนนางทุกคนรู้ว่า เป็นผู้ที่มีความสามารถมาก แต่ทางเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ ทรงลงก้มกราบ เจ้าฟ้าประชาธิปก ซึ่งเป็นน้องชาย และกล่าวปฏิเสธ และขอให้เป็นไปตามพินัยกรรม สถานะของเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เปรียบเทียบได้คล้ายๆกรณี ของกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ที่พระมารดา ไม่ได้เป็นพระมเหสีเอก แต่มีพระปรีชาสามารถมาก และรับราชการในตำแหน่งสำคัญ แต่ที่ต่างกัน เมื่อในหลวงรัชกาลที่สองสวรรคต ทรงไม่ได้เขียนพินัยกรรม ว่าให้ผู้ใดของราชต่อ พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนาง จึงพร้อมใจกันทูลเชิญกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นเป็น ในหลวงรัชกาลที่สาม แต่ในขณะที่เมื่อในหลวงรัชกาลที่หกสวรรคต พระองค์ทรงเขียนพินัยกรรมไว้ชัดเจน ว่าให้เจ้าฟ้าประชาธิปกของราชต่อ และถึงแม้เจ้าฟ้าประชาธิปก จะถวายพระราชบัลลังก์ ให้เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ เพราะเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่า เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ พระองค์สุ และมีประสบการณ์ ในงานราชการมากมาย แต่เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ทรงปฏิเสธ เพราะต้องการให้เป็นไป ตามพระราชประสงค์ ของในหลวงรัชกาลที่หก หลังจากในหลวงรัชกาลที่เจ็ด สละราชสมบัติ ใครคือรัชทายาท หลังจากในหลวงรัชกาลที่เจ็ดสละราชสมบัติ พระองค์เจ้าอานันทมหิดล คือลำดับที่หนึ่ง ของลำดับโปเจียม พระองค์เจ้าภูมิพลคือลำดับที่สอง เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์คือลำดับที่สาม ทำไมเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ ไม่ใช่ลำดับที่หนึ่ง เพราะผู้ที่เป็นลำดับที่หนึ่งพระองค์จริง คือเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชซึ่งมีพระมารดา เป็นพระมเหสีเอก ที่ความจริง ถ้าในหลวงรัชกาลที่หก ไม่เขียนพินัยกรรมเอาไว้ เจ้าฟ้ามหิดล อดุลยเดช ก็มีสิทธิ์มีพระราชบัลลังก์ ต่อจากในหลวงรัชกาลที่หก ในลำดับแรก เมื่อเจ้าฟ้ามหิดล อดุลยเดชสวรรคต พระโอรสของพระองค์ คือพระองค์เจ้าอานันทมหิดล จึงได้สิทธิ์ในราชบัลลังก์ และเมื่อเจ้าฟ้าประชาธิปกขึ้นครองราชย์เป็นในหลวงรัชกาลที่เจ็ด เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ เป็นทรงทำราชการในตำแหน่งที่สูงที่สุด โดยเป็นรองเพียงพระเจ้าอยู่หัว แล้วเมื่อคณะราษฎรปฏิวัติ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ โดนจับเป็นตัวประกันคนสำคัญ สุดท้าย ต้องลี้ภัยการเมืองไปอินโดนีเซีย และคณะราษฎรยึดบ้านของท่าน เอาไปทำเป็นที่ทำการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งถือได้ว่า คณะราษฎรยึดทรัพย์สมาชิกพระราชวงศ์จักรี มาเป็นของรัฐบาล เชกเช่นเดียวกับที่ยึดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เอาไปตั้งเป็นสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โดยตั้งชื่อนี้ให้ประชาชนเกิดความสับสน ว่าเป็นทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ที่ไม่ยอมเสียภาษี ทั้งๆที่สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่ของพระมหากษัตริย์ แต่ถูกยึดไปเป็นของรัฐบาล และรัฐบาล ไม่เก็บภาษีสำนักทรัพย์สินของรัฐบาลเอง พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ ในราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ล้วนซื่อสัตย์สุจริตรักเกียรติยศยึดมั่นคุณธรรม ไม่เห็นแก่อำนาจ และผลประโยชน์ส่วนตน เหมือนกับนักการเมืองในยุคประชาธิปไตย เราจึงมีประวัติศาสตร์น่าสำคัญ ที่เจ้าฟ้าชายองค์น้อง ผู้เป็นองค์รัชทายาทโดยชอบธรรม ย่อมหลีกทางให้เจ้าฟ้าชายองค์พี่ ที่มีประสบการณ์สูงกว่า แต่เจ้าฟ้าชายองค์พี่ก็ไม่รับ เพื่อรักษาให้เป็นไป ตามครรลองแห่งจารีตประเพณี ถ้าเป็นนักการเมืองในยุคประชาธิปไตย มีแต่แข่งแย่งอำนาจ แม้ตนไม่มีสิทธิ์ก็ยังพยายามทวงสิทธิ์ หยุดดึงพระมหากษัตริย์ลงมาเล่นการเมือง ถ้าอยากดึงพระมหากษัตริย์ลงมาเล่นการเมืองจริง ก็ถวายคืนพระราชอำนาจไปเสียเลย และในปัจจุบัน หลังจากแผ่นดินไทย เริ่มต้นรัชสมัยมากกว่าสี่ปี ดังที่ชาวไทยทราบกันดีว่า ความเป็นไป ในราชสำนักไทยเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนกระทั่งตอนนี้ จนเป็นที่กล่าวถึงในหมู่ประชาชน ซึ่งในปัจจุบัน นอกจากกลุ่มประชาชน ที่ยังเคารพรัก ในสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วนั้น ยังมีกลุ่มประชาชน ที่มีทัศนคติทางลบ ต่อสถาบันที่มีการเปิดเผย ในทางสาธารณะมากขึ้น ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ยังมีประเด็นหนึ่ง ที่กลุ่มประชาชนทั้งสองฝ่ายคิดนำมาพูดคุยเหมือนกัน ก็คือการแต่งตั้งพระรัชทายาทในอนาคต แนวโน้มว่าด้วยพระรัชทายาท เพื่ออนาคตของราชสำนักไทย แน่นอนว่าการสถาปนาพระรัชทายาท ล้วนเป็นไปตามพระบรมราชวินิจฉัยทั้งสิ้น ซึ่งหากมีประชาชน จับกลุ่มพูดคุยถกเถียงเรื่องนี้ขึ้นมา อาจถูกท้วงติง ไม่ให้มีการพูดถึง เพราะอาจถือเป็นการก้าวก่ายเรื่องส่วนพระองค์ อย่างไรก็ตาม ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ประชาชนเริ่มกล้าพูดมากขึ้น ประกอบกับมีสื่อออนไลน์ต่างๆเป็นตัวช่วยขับเคลื่อน ให้มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้ อีกทั้งในมุมมองของกลุ่มคนที่รักสถาบัน ก็ตระหนักดีกับสถานการณ์ ในราชสำนักในขณะนี้ว่าเป็นอย่างไร และแสดงความเป็นห่วงการคงอยู่ ของสถาบันในอนาคต โดยเรื่องนี้อาจมีความละเอียดอ่อน จึงอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามตั้งแต่ในใจ ว่าพระราชทายาท ในอนาคตจะเป็นใคร ย้อนไปเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการบัญญัติกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นมา ในการแต่งตั้งพระราชทายาทสืบราชสันตติวงศ์ สุดแท้แต่จะทรงพระราชดำริ เห็นสมควรและเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยได้ แน่นอนว่ารัชทายาทที่ทุกคน นึกถึงควรเป็นชาย ตามพระราชธรรมเนียมเช่นเดียวกับอีกหลายๆประเทศในเอเชีย ที่ควรตั้งพระราชโอรสไว้ สืบราชเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ในอนาคต ซึ่งมีการบัญญัติไว้ในกฎมณเฑียรบาลเช่นกัน ในรัชกาลปัจจุบัน พระบรมวงศ์ฝ่ายหน้า หรือชาย ที่ทรงศักดิ์ และสิทธิ์ด้วยพระอิสริยยศสมบูรณ์ที่สุด มีเพียงพระองค์เดียว คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร พระราชโอรสพระองค์ที่ห้า และพระองค์สุดท้อง ซึ่งในปีนี้ยังทรงพระชันษาเพียงสิบห้าปี หลายคนแสดงความคิดเห็นอย่างคลางแคลงใจ ว่าเมื่อเวลานั้นมาถึง จะทรงมีศักยภาพมากพอที่จะทำให้ประชาชนเห็นว่าทรงเหมาะสม กับการเป็นพระราชทายาทได้หรือไม่อย่างไร จึงทำให้หลายคนอาจคิดไกลเกินไป ว่านึกภาพไม่ออกว่าจะทรงมีบทบาท ในการเป็นพระมหากษัตริย์อย่างไร ในเมื่อมีคนเห็นว่าสมเด็จชาย อาจไม่เหมาะสมเป็นพระราชทายาท จึงหันไปมองพระบรมวงศ์ ที่ดูมีความเป็นไปได้ทางศักยภาพสูงกว่า ซึ่งก็ไม่พ้นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ พระชันษา สี่สิบเอ็ด ปี นั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา จากที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมากมาย เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาปวงชน อันแสดงถึงความเพียบพร้อม กับการเป็นขัตติยราชนารี อีกทั้งประชาชน ได้มองเห็นความเท่าเทียมกันทางเพศมากขึ้น การมีพระประมุขหญิง อาจเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เก่าสำหรับประชาชน จากที่ได้รับอิทธิพลจากโลกตะวันตก ที่มีพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศกันมานาน การมีพระประมุขหญิง อาจเป็นมิติใหม่ของราชสำนักไทย อย่างไรก็ตามไทยเรา ไม่เคยมีพระมหากษัตริย์มาก่อนสอดคล้องกับกฎมนเทียนบาน พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มาตราที่ สิบสาม ระบุไว้ว่า ในกาลสมัยนี้ ยังไม่ถึงเวลาอันควร ที่ราชนารี จะได้เสด็จขึ้นทรงราชย์ เป็นสมเด็จพระแม่อยู่หัวบรมราชินีนาถ ผู้ทรงสำเร็จราชการสิทธิขาดอย่างพระเจ้าแผ่นดิน โดยลำพังแห่งกรุงสยาม ฉะนั้นท่านห้ามมิให้จัดการ เอาราชนารีพระองค์ใดๆ เข้าไว้ในลำดับสืบราชสันตติวงศ์เป็นอันขาด ในทางกลับกัน ในรัฐธรรมนูญหลายฉบับ ในยุคสมัยใหม่นี้ มีการแก้ไขเพิ่มเติม ว่าด้วยการสืบราชสมบัติ ตั้งแต่ฉบับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่อยมา จนถึงฉบับปีล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า สามารถเสนอพระนามพระราชธิดา เพื่อขอความเห็นชอบ ในการเป็นผู้สืบพระราชสันตติวงศ์ต่อไป แต่กรณีนี้ สามารถใช้เฉพาะ หากราชบัลลังก์ว่างลง และพระมหากษัตริย์มิได้ทรงแต่งตั้ง พระราชทายาทไว้เท่านั้น ดังนั้น จะเห็นได้ว่ากฎหมาย มีความขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ถ้าเช่นนั้น ในเมื่อยังไม่เคยมีพระราชทายาทหญิงมาก่อนเลย จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ที่พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้ง พระบรมวงศ์ฝ่ายในหรือสตรี ขึ้นสืบราชพระองค์ต่อไป อย่างเป็นทางการ หลายฝ่ายที่อ้างอิงตามหลักวิชาการ ก็มีความเห็นว่ายังมีความเป็นไปได้น้อย แต่ไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้เลย ยุคสมัยนี้อะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเมื่อเป็นไปไม่ได้ และอาจไม่มีทางเลือกอื่น สมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกร อาจขึ้นเป็นพระรัชทายาท เมื่อเวลานั้นมาถึง ในเมื่อยังไม่บรรลุนิติภาวะ อาจต้องให้เวลาสมเด็จชายอีกประมาณ สี่ถึงห้า ปี เมื่อทรงเจริญพระชันษา ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงเดือนเดียวกัน เมื่อครั้นพระราชบิดา ทรงรับการสถาปนาขึ้นเป็นสยามมกุฎราชกุมาร เราอาจจะได้เห็นว่าทรงมีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ พระหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์มากน้อยแค่ไหน นอกเหนือจากนี้ ยังมีการหยิบประเด็นเรื่องของพระราชโอรสอีกสี่องค์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่น ก็คืออดีตท่านชายทั้งสี่ ที่พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกา หลายฝ่ายมองว่า ทรงพลาดอย่างแรง ที่ทรงอัปหิจากแผ่นดินเกิด ซึ่งทั้งสี่ถูกมองว่า ล้วนมีศักยภาพ และเหมาะสมด้านจริยวัตร และความรู้ความสามารถของการเป็นผู้นำที่ดี และพูดได้ว่า สามารถแบ่งเบาพระราชภาระได้ ในเมื่อทั้งสี่ ได้สละพยศเดิม แต่ไม่ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการ จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน หากถูกเลือกขึ้นมาเป็นพระรัชทายาท อย่างไรก็ตาม ประชาชนส่วนใหญ่มองว่า ในเมื่อถูกถอดยศ และตัดสัมพันธ์ไปนานแล้ว ความเป็นไปได้จึงแทบเป็นศูนย์ แม้แต่คนที่เคารพรักสถาบันมาก ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า พระรัชทายาทพระองค์ก่อนหน้านี้ มีภาพลักษณ์ทางสาธารณะ อันไม่เป็นที่น่าพิศวาย เรื่องทรงราช ซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่โจษจันในเรื่องราวส่วนพระองค์ ที่ส่งผลถึงภาพลักษณ์ของสถาบัน พระมหากษัตริย์ไทย โดยรวมหลายคนจึงมองว่า รัชสมัยนี้ เต็มไปด้วยความคลุมเครือและมลทิน หลายคนจึงไม่อินกับความเป็นไป ในราชสำนักเหมือนแต่เก่าก่อน ในเมื่อราชสำนักถูกมองว่ามีมลทิน และภาพลักษณ์ ไม่ได้รับการพัฒนาจนเริ่มมีการมอง ในทางด้านลบจากประชาชนมากขึ้น เพื่อความคงอยู่ของสถาบัน พระรัชทายาทในอนาคต จึงทรงถูกมอง และถูกตั้งความหวังว่ามีบทบาทสำคัญ ที่อาจต้องช่วยปรับปรุง และเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างราชสำนักกับประชาชนให้ดีขึ้น พร้อมกับภาพลักษณ์ส่วนพระองค์ที่ดี ในมุมมองของประชาชนที่ยังเคารพในสถาบันอยู่ เมื่อเวลานั้นมาถึง ก็สามารถขึ้นเป็นพระประมุขได้โดยไกลซึ่งข้อครหา และประวัติศาสตร์ซ้ำรอยใดๆ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นสิ่งที่ประชาชนทำได้เพียงอย่างเดียว คือการจับเข่าคุยกันเท่านั้น ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือก หรือไม่เลือกใครเป็นพระประมุขของประเทศ ตามความเห็นของกลุ่มประชาชน ที่เคารพรักสถาบัน ผู้ไม่เคยมีคำถามในหัว ประเด็นนี้ถูกมองว่า ไม่ควรนำมาพูดคุยที่เป็นการก้าวก่าย พระบรมราชวินิจฉัย ในอีกมุมของเรื่อง สามารถนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ เนื่องจากเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งตัวกำหนดว่าประชาชน พร้อมจะอ้าแขนต้อนรับอนาคตใหม่ของราชสำนักอย่างสุดแรงเกิดหรือไม่ ช่วงเวลานี้ยังไม่มีแนวโน้มใดในเรื่องนี้ จึงอาจต้องรอจนกว่าเวลานั้นจะมาถึง ว่าพระรัชทายาทในอนาคตจะเป็นเช่นไร อันจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรของอนาคตราชวงศ์ไทย